สวัสดีแฟนเพจบ้าน SketchUp ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่วิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp อีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแจกนะครับในส่วนที่เป็น Dynamic Component ที่ผมสร้างขึ้นมา เพื่อใส่ตัว I และ Information นะครับเข้าไปในกลุ่มหรือ Component ถ้าจำได้เมื่อวานนะครับผมมีโพสต์เกี่ยวกับ BIM แล้วก็ BM นะครับเพราะว่า BM เนี่ยก็คือ Building Model ถ้าเราใช้ Sketchup ธรรมดานะครับในการเขียนโมเดลเนี่ยมันก็กลายเป็นแค่ BM แต่ถ้าเราใส่ตัว I เข้าไปนะครับเราจะได้ Building Information Model เดี๋ยวมาดูนะครับว่าหลักการทำยังไง เริ่มแรกเลยนะครับให้เราไปดาวน์โหลดก่อนนะครับในโพสต์นี้ผมจะมีนะครับลิงก์ให้นะครับเข้ามาที่ Google Drive ของผมเองก็จะมีดาวน์โหลด Database นะครับที่เป็น Component เนี่ยอยู่นะครับ Component ใน HDPE งานคอนกรีตนะครับพวกนี้ดาวน์โหลดเข้าไปในเครื่องได้เลยนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับเมื่อเราวางลงไปในนะครับโฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งในคอมพิวเตอร์เรานะครับตอนนี้เรากลับมาที่โปรแกรม SketchUp จากนั้นมานะครับให้เรานะครับคลิกไปที่ default tray ใน Windows นะครับแต่ถ้า Mac เนี่ยก็คือไปที่ Windows แล้วก็เลือกนะครับแล้วก็กดไปที่ตรงนี้ครับ component นะครับบริเวณนี้นะครับเรียกว่า component นะครับ component จากนั้นคลิกที่ components ครับเราจะนะครับมีในส่วนที่เป็นนะครับให้เราเลือกว่ามีอะไรบ้างปกติแล้วเนี่ยมันจะเซตไว้ให้เราเลือกว่าต้องการอะไรซึ่งตรงนี้เองสามารถจะลิงก์ได้จากนะครับ warehouse หรือ in model นะครับแต่คราวนี้ให้เรานะครับเลือกไปที่บริเวณนี้นะครับคลิกบริเวณนี้ detail แล้วนะครับกดไปที่คำว่า open local collection ในส่วนนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้เราคลิกเข้าไปเนี่ยแล้วมันจะไปดึงโฟลเดอร์component ที่อยู่ด้านนอกของโปรแกรม SketchUp ที่เราวางไว้ง่ายๆก็คือเป็นฐานข้อมูลแหละครับนะผมกด open local collection จากนั้นนะครับเลือกไปที่ตำแหน่ง desktop ที่ผมวางโฟลเดอร์ที่ผมดาวน์โหลดไว้นะครับแล้วกด open เมื่อเรา open แล้วนะครับเราจะเห็นว่ามีนะครับโฟลเดอร์ย่อยนะครับซึ่งเป็นโฟลเดอร์ที่อยู่ใน sub folder ของนะครับโฟลเดอร์ที่ผมให้ไว้นะครับซึ่งมี database มากมายเลยนะครับเอาละมาดูตัวแรกเลยผมกดไปที่ HDPE นะครับก็จะมีข้องอ30แล้วก็ข้องอ45ข้องอ60นะครับแล้วก็ข้องอ90แล้วก็ท่อตรง HDPE ตรงนี้นะครับดูเหมือนปกติไม่มีอะไรมากแต่ถ้าผมเอา Text Tool ไปชี้ครับมันจะขึ้นชื่อเห็นไหมครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าถ้าเราสร้างชิ้นงานขึ้นมาแล้วเนี่ยเราควรจะต้องใส่ข้อมูลไว้ให้เขาอย่างน้อยก็คือชื่อใช่ไหมครับที่ผมโพสต์ไว้นะเรื่อง BM เพราะว่าโลกในวันนี้เนี่ยนะครับเราต้องพยายามที่จะสื่อสารให้ง่ายขึ้นนะครับโอเคแต่นะครับคราวนี้ลองคลิกขวาตัวดีไม่คลิกขวาก็ได้ครับกดไปที่บริเวณนี้ครับ Component Option นะครับเปิดได้นะที่ Windows เนี่ยคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกไปที่ Dynamic Component นะครับแต่ถ้าเป็น Mac เนี่ยเลือกไปที่ Customize Toolbar แล้วก็เลือก Dynamic ขึ้นมานะครับกดท่อแล้วกด Component Option จะเห็นว่านะครับผมจะสร้างสมการข้อมูลไว้นะครับให้ทุกคนสามารถคลิกดูได้เลยแล้วเราสามารถเปลี่ยนขนาดท่อได้ด้วยสมมติผมต้องการเปลี่ยนท่อเป็นนะครับเอ๊ะมันมีมาตรฐานอะไรบ้างเลือกท่อปุ๊บ เลือกท่อเป็นท่อ225แล้วกด apply เห็นไหมครับขนาดท่อก็จะเปลี่ยนตามแล้วค่าสมการต่างๆนะครับอย่างเช่นค่าแรงดัน นะครับความยาวท่อ แล้วก็ระดับท้องท่อนะครับระดับ หลังท่อนะครับแล้วระดับแล้วก็ค่านะครับ SDR ก็คือนะครับพวกนี้ก็จะเปลี่ยนตามอย่างที่ผมยกขึ้น เห็นไหมครับท่อเนี่ย TOP เท่ากับ 2.065 ละ ผมขึ้นอีกนิดนึงความหมายคือพวกนี้แหละครับก็คือ information ที่มันสามารถจะ ถอดออกมาได้ออโต้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ทำให้โปรแกรม SketchUp เนี่ยแทบไม่ต่างอะไรกับ BIM เลยใช่ไหมถูกไหมครับผมปรับคลาสแรงดันเป็นคลาสแรงดัน 10 apply เห็นไหมครับว่า SDR ก็จะเปลี่ยนเป็น 13.6 ซึ่งตรงนี้เองเป็นสมการทางวิศวกรรมนะครับในการทำงานนะครับต่อไปครับมาดูเมื่อท่อจบละเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่น ต่อไปครับเรามาดูในส่วนที่เป็น นะครับ back กลับมาได้ตรงนี้ครับ back กลับมาได้มาดูส่วนที่เป็นงานคอนกรีตเสริมเหล็ก อันนี้ตัวอย่างคร่าวๆเฉยๆนะครับมาวางก่อนเดี๋ยวผมเอาให้หมดก่อนแล้วกันนะครับต่อไปก็คืองานเสาเข็มเหมือนกันทีเดียวเลย คอนกรีตนะครับเป็นเสาเข็ม อ๋อลืมบอกไปครับที่ในส่วนที่เป็นท่อนี่นะครับเราสามารถกดดูตารางมาตรฐานท่อ HDB ได้เลย เห็นไหมครับเห็นไหมครับว่านี่คือ information นะครับหลายคนที่ใช้โปรแกรม SketchUp อยู่ไม่รู้นะครับแล้วก็คิดว่า SketchUp โปรแกรม SketchUp เนี่ยใช้ได้แต่เด็กเล่นเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วก็มันก็ง่ายจริงแหละมันเด็กเล่นแต่มันก็ยังเป็นมืออาชีพด้วยนะครับลองเข้ามาศึกษาได้ที่เพจบ้าน SketchUp นะครับเรามีสมาชิกตอนนี้เป็น เอาง่ายๆเถอะในแต่ละ week เนี่ยมีคนเข้ามาดูหลายแสนคนนะครับแล้วก็เริ่มมีคนใช้มันเยอะขึ้นมากเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรอันนี้ทุกคนเข้ามาดูต่อนะครับดูตารางได้ต่อไปมาดูส่วนที่เป็นคอนกรีตเสาเข็มเห็นไหมครับผมสามารถที่จะเปลี่ยนขนาดได้เลย นะปุ๊บ แล้วค่าสมการเห็นไหมครับนะ นะครับพื้นที่หน้าตัดทั้งหมดนะครับคำนวณหมดเลยนะไล่หมดปุ๊บกด เปลี่ยนเป็นเสาอะไรเห็นไหมครับอันนี้คือมอกทั้งหมดนะครับผมทำไว้ให้ละ เห็นไหมครับเปลี่ยนปุ๊บ เป็นเสาเข็ม เห็นไหมครับเปลี่ยนขนาดออโต้เลยแล้วก็มีชื่อด้วยนะครับต่อไปครับในส่วนที่เป็นตัวนี้สำคัญเลยนะครับเหล็กรูปพรรณครับ ผมทำไว้ให้ทุกอันเลยนะครับ carbon steel pipe นะครับเดี๋ยวผมปรับสไตล์ให้มันดูเป็นนั่นแหละเดี๋ยวจะเวลาเหล็กกลมแล้วมันจะไม่เห็น นะครับโปรไฟล์สัก2กลับมาที่ component อีกที นะครับเหล็กรางน้ำ checker plate นะครับ H beam line lip channel นะครับ rectangular tube แล้วก็ square tube steel plate นี่คือ database นะครับที่ผมคิดว่าหลายคนน่าต้องการใช้ครับ มาดูในส่วนที่เป็น นะครับเหล็กต่างๆ S section ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองกดนะตรงนี้แล้วกด option เห็นไหมครับว่ามันจะมีสมการคำนวณทุกอย่างให้หมดเลย แล้วก็ตารางเหล็กด้วยกดตารางเหล็ก คลิก มันก็จะลิงก์เข้าไปที่ตารางเหล็กนะครับให้เราเลือกเลยนะครับเพื่อเช็คได้โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับและนะ เราสามารถกำหนดความยาวได้ผมเอาให้ความยาว2เมตร คลิก apply เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วดูนะครับขนาดต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนตาม auto เลยเอาเล็กสุดแล้วกัน เอา100คูณ50 apply เห็นไหมครับ ความยาวเส้นรอบรูปทั้งหมดนะรายการคำนวณประกอบแบบนะครับ มันจะขึ้นมาเลยนะครับ 9.3 กิโล ผมเปลี่ยนความยาวไปเป็น 2.2 apply นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยน auto เลย แล้วหน้าตัดก็จะเปลี่ยนตามด้วยนะครับ เอาเป็นหน้าตัดใหม่ apply เห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยสำคัญมากในการทำงานนะครับลองดูตัวอื่นก็ได้ เอาตัวยากก็เป็นตัว C นะครับ ส่วนตัว C เราก็คลิกเลยตัว C เป็นตัว C 275 apply นะครับ ต่อไปนะมีอะไรอีกเอ่ยนะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนครับเขียนไว้นานมากแล้วนะครับ ก็เลยมาแจกวันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนแจกเหล็กเส้นครับ ก็จะมีเหล็กข้ออ้อย แล้วก็เหล็กกลม เอาไว้ใช้ในการประกอบนะครับ dynamic บริเวณนี้ครับ ตารางมาตรฐานเหล็ก แล้วก็ทั้งหมดนี้ครับ เราสามารถที่จะเอาไปประกอบเป็นโมเดล แล้วนะครับ ให้เราสามารถที่จะเช็คข้อมูลต่างๆได้นะครับ เอาไปเลยนะครับ วันนี้แจกฟรีนะบ้านเสียบครับ ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ใครไม่ดาวน์โหลดมาใช้นะ ผมว่าเสียดายนะครับ เพราะว่านี่คือพื้นฐานนะครับที่ยกระดับทุกคนนะครับ จาก BM นะครับ Building Model ธรรมดานะครับ ให้ยกระดับไปเป็น Building Information Model เพราะว่าโลกเราตอนนี้กำลังพัฒนานะครับ 4.0 นะครับ อย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ แฟนเพจทุกคนนะครับ สวัสดีครับ